ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เห็นปกคลิปกันแล้ว ว่ามันมีสุบารุร่างแสงอุษาด้วย แล้วแบบผมลองให้ลองเล่นมันแล้วเว้ย มันโหดเกินอะมันโหดเกินจนผมต้องแบบผมอยากรู้มากเลยว่าถ้ามันเจอกับคู่หูสองคนนี้จะเป็นยังไง ก็คือนารูโตะร่าง final กับซาสึเกะร่าง final นะ มาดูดีกว่าว่าจะเห็นสองรุมหนึ่งหรือหนึ่งรุมสอง ส่วนสุบารุร่างแสงอุษานะครับ เป็น fan-made นะครับ เป็นใช่เป็น fan-made น่าจะไม่มีในเรื่องจริงๆนะ โอเค งั้นก็มารับชมกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ซาสึเกะ นารูโตะ ปะทะ สุบารุ เปิดมาด้วยสุบารุ ซาสึเกะมองอยู่ไกลๆนะ โดนส่วนนารูโตะโดน ulti ของสุบารุไปแล้ว ซาสึเกะใช้ ulti เลย แยบไม่รอช้า เรียบร้อย สุบารุโดนไปเต็มๆ อย่างนี้จะโดนไปเท่าไหร่ครับ ถึงครึ่งหลอดไหม เกือบถึงครึ่งหลอด โดนไปเหลือเลือดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นารูโตะรู้สึกตอนนี้เป็นฝ่ายรับเคราะห์อย่างเดียวเลย นารูโตะจะโดนไปครึ่ง ซาสึเกะเปิด ulti อีกรอบนึง สงสัยกลัวไม่ตาย สุบารุก็เอาหน้ารับเลย ตรงๆ โดนไปอีก พร้อมกับนารูโตะโดนปากระสุนวงจักรไปนะ และสุบารุใช้เป่าเปลวไฟจากปากนะ เรียบร้อยโดนมังกรน้ำไป เรียกซูซาโนโอนะ แต่ฟันไม่โดน และเมื่อกี้เหมือนสุบารุจะใช้อามาเทราสึนะ โดนตอดเลือดไปเต็มเลยทั้งคู่ นารูโตะจะตายแล้ว เนี่ยดูดิสุบารุมันมีแบบเนตรวงแหวนด้วยสุบารุสุบารุจัดการนารูโตะไปคนหนึ่งแล้ว แล้วซูสุบารุมันมีซูซาโนโอด้วย ได้มาได้ยังไงวะเนี่ย เรียบร้อย ตอนนี้เป็นศึกระหว่างซาสึเกะปะทะสุบารุหนึ่งหนึ่ง เหมือนซาสึเกะจะตีไม่ค่อยโดน หาจังหวะโจมตีกับชาร์จพลังอยู่ เรียบร้อย เขาหาจังหวะโจมตีได้เรียบร้อย และใช้ซูซาโนโอบีบเรียบร้อย พร้อมกับอามาเทราสึใส่ สุบารุเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในราวแรกนะ ราวที่สองเริ่มได้ เปิดมาด้วยซูซาโนโอเลยฟัน เรียบร้อย โดนบอลเพลิงเข้าไปนะ นารูโตะ เรียบร้อย ครั้งนี้นารูโตะได้เป็นฝ่ายโจมตีมั่งเรียกเก้าหางมาปล่อยบอมกิงกิ ไม่ใช่คนละเรื่อง เรียบร้อย ซาสึเกะเรียกซูซาโนโอมารัวๆ สุบารุสู้ไม่ได้เลยนะครั้งนี้ และสุบารุเปิดอันติ โดนนารูโตะอีกเช่นเคย นารูโตะเป็นตัวแท้งเหรอเนี่ย นารูโตะโดนไปครึ่งหลอดแล้ว และครั้งนี้เป็นฝ่ายโต้กลับของสุบารุ ใส่ skill ใส่นารูโตะรัวๆ ไม่ ไม่หันมามอง ซาสึเกะเลยนะ ครั้งนี้อัดนารูโตะเขากะจะเล่นนารูโตะให้ม่องเท่งไปก่อน แล้วค่อยไปเจอกับซาสึเกะเรียบร้อย นารูโตะม่องเท่งเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหนึ่งสู้กับซาสึเกะ โดนตัดสายฟ้าเข้าไป เรียบร้อยสุบารุ หนึ่งหนึ่งกับซาสึเกะอย่างนี้เขาบอกหวานหมูเลย เรียบร้อย ซาสึเกะใช้ซูซาโนะโอ เรียบร้อยโดนไป โดนตัดสายฟ้าท่าประจำของซาสึเกะ เรียบร้อย ซาสึเกะกับนารูโตะเป็นฝ่ายชนะนะ ส่วนถ้าใครอยากเห็นถ้ามันสู้เดี่ยวๆ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน สู้เดี่ยวๆกับซาสึเกะ
いいだろう。どこを見ている。その程度では俺には勝てない。終わりだ。消えろ。はあ、十塚の剣。
โอ้โห ท่าอะไรวะน่า
その程度では俺には勝てない。燃え尽きろ、アマテラス。カトン豪火球の術。その程度では。いいだろう。燃え尽きろ。
เรียบร้อย สองศูนย์ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือค่าที่ผมปรับตอนให้บอทเล่นนะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ อยากเห็นตัวไหนอีกก็บอกกันได้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ